สวัสดีครับทุกคนนะครับผมเอวิสานะครับเอกชัยไกรอานนท์ครับมีความยินดีที่จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Amp นะครับหัวแล้วก็ ตู้นะ cabinet นะฮะของ Ibanez นะครับ TSA สิบห้า H นะฮะอันนี้ก็คือ หัวของมันนะฮะ head มันแล้วก็ ที เอส เอ นะหนึ่งหนึ่งสอง ซี นะครับเป็น cabinet นะครับ นะหรือเรียกสั้นๆว่า Tube Screamer Amp นะ by Ibanez แน่นอนต้อง Tube Screamer ต้อง Ibanez เท่านั้นนะครับก็ Amp ตัวนี้เจ๋งยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะมือกีตาร์ กว่าค่อนโลกนะฮะที่เล่น Overdrive เนี่ยก็ ต่างหลงรักใน Tube Screamer กันนะครับ Tube Screamer ก็เป็น Overdrive ก้อนนะครับ Amp ตัวนี้นะฮะก็เหมือนกับนำเอา Overdrive ก้อน Tube Screamer มา บรรจุอยู่ใน Amp นะครับแล้วก็มี Amp เสียงดีๆให้คุณ ได้เล่นที่สำคัญคือมันเป็น Tube นะเป็นหลอด นะเป็นวาล์วทั้งหมดเลยนะครับโดยมี หลอด power amp เป็น หก วี หก สอง สองหลอดนะอาจจะใช้ในภาคของเสียง clean แล้วก็เสียง overdrive นะฮะ อันนี้ต้องต้องไปรื้อเจาะกันดูอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ สิบสอง เอ็กซ์ เซเว่น ในภาค pre นะฮะ สองดอกเหมือนกันสองหลอดเหมือนกันนะครับ สำหรับนะดอกลำโพงนะขาดไม่ได้นะต้อง selection นะครับ รุ่นเจ็ดสิบ แปดสิบนะฮะหรือจะเรียกว่า เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็แล้วแต่คุณนะครับ อ่ะนะมาพร้อมกับไวนิลสีขาวสวยงามนะครับดูแลยาก แต่เหมาะสำหรับคนที่ ตั้งใจจะดูแลไงฮะนะสวยงามดูหรูหรานะฮะเอาไว้ในห้องประชุมอะไรก็ได้นะเท่ๆนะครับแล้วก็สีเขียวเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลยนะครับในก้อน Tube Screamer ก็มีตัวนี้อยู่ คราวนี้เรามาดูในภาคของ อี คิว กันบ้างว่ามันมียังไงบ้างนะฟังก์ชันแรกเนี่ยนะครับแน่นอนมันจะต้องมี power นะมี on นะครับมี standby ตรงนี้ก็ ทุกครั้งที่เราเริ่มเปิดเริ่มปิดนะ standby จะช่วยยืดอายุหลอดช่วยให้ให้ Amp ของเราเนี่ยมันได้ warm up นะก็ในเมื่อเราจะเล่นอุปกรณ์ที่เป็น professional เราก็ต้องเรียนรู้ถึงความเป็น professional ด้วยนะครับ นะก็มี volume นะครับวันนี้ผมเปิดแค่ประมาณไม่ถึงสิบโมงนะครับ แล้วก็ อี คิว มีสองภาคคือเบสกับ นะแหลมนะครับ ก้อน overdrive เจ๋งๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็นิยมมีแค่สองย่านนี่แหละนะฮะแล้วก็ คราวนี้มันขึ้นอยู่กับการหาของเรานะครับบางทีมีหมดเลยทุ้มกลางแหลมนะ present ทุกอย่าง present หมดเลยแต่ปรับออกมาอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับตรงนี้ก็หาจุดที่เพราะที่สุดแล้วคุณก็จะได้สิ่งที่ดีที่สุดนะมาถึงตรงนี้นะฮะสวิตช์ตรงนี้นะเราสามารถที่จะ เล่นในแบบ normal คือเมื่อกี้ตรงหัวนี่ผมเล่น normal นะหรือจะเลือกคลิกขึ้นไปเพื่อ boost มันนะมีไฟบอกด้วยนะฮะ จะ boost ความดังขึ้นมาอีกหก ดี บี เดซิเบล ก็อาจจะทำให้ชาวบ้านเริ่มรำคาญขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเปิดดังแล้วไม่ boost หรือว่าจะเปิดเบาแล้ว boost ก็ลองหาจุดที่ชอบกันดูนะครับ ต่อไปมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งนี่ก็บอกไว้แล้วครับว่า Tube Screamer นะเหมือนใน Overdrive Tube Screamer เลยคือเอาเรียกว่า circuit ทุกอย่างของ Overdrive ตัวนั้นมาไว้ในนี้เลยนะใครไม่เชื่อซื้อไปแล้วก็ลองแหวกดูนะแล้วเมลบอกผมด้วยนะมันต้องเหมือนทุกชิปทุกอย่างแน่นอนนะครับ ก็มี สาม อย่างนะครับ มี Level นะครับ Level ก็ปรับความดังเบานะ มีโทนนะทุ้มแหลมก็หาจุดที่คุณชอบแล้วก็ความเป็น Overdrive คราวนี้ผมเปิด Overdrive ไว้เยอะนิดนึงเพราะว่าจะได้ให้ทุกคนฟังว่าเผื่อว่าจะต้องการเล่นตัวนี้เป็นแตกหลักนะครับ ก็ต้องเปิดเยอะนิดนึง หรือถ้าเกิดใครชอบแบบสไตล์บลูหรือว่าแตกอ่อนๆก็ลดไปตามชอบใจเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอาจจะเวลาเราเล่นขยายถ้าเราจะขยาย Channel ให้มันกว้างขึ้น ผมก็แนะนำว่าให้เราหา Overdrive ดีๆอีกสักก้อนหนึ่งนะฮะมา boost เพิ่มนะโดยที่ใช้แตกหลักจาก Tube Screamer แล้วก็เอา Overdrive เนี่ย boost เพิ่มในตอน solo หรือว่าเอา Overdrive เนี่ย boost ในฟังก์ชัน clean ของมันก็ได้นะครับ ส่วนเพิ่มเติมนะครับที่ทุกคนมองไม่เห็นนะ แต่ผมเห็นคนเดียว ถ้าคุณอยากเห็นคุณก็ต้องยกมันไว้ที่บ้านคุณด้วยนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือมันเป็น Amp ที่ขยายให้เราได้ สิบห้า วัตต์ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอยากจะเปิดมันเยอะๆนะคุณก็ลดเป็น ห้า วัตต์ได้นะอาจจะเปิดลดเป็น ห้า วัตต์แล้วก็เปิดไปเลย ห้า หรือเกินบ่ายโมงบ่ายสองได้เลยนะฮะแล้วแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจครับ เรามี footswitch ด้วย แต่ footswitch เราไม่ได้แถมนะครับ คุณต้องไปประมูลต่อเอานะหาหามาเพิ่มได้นะครับ ก็จะได้ control เปลี่ยน Channel นะระหว่าง Clean กับ Lead Tone ของคุณไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ Amp Amp ที่ดีขาดไม่ได้เลยก็คือเอ่อ send return นะครับเพื่อจะเขาเรียกว่าอะไรอะ loop effect นะอย่างเช่น reverb delay เข้าไปนะฮะเพื่อสร้างมิติให้กับ Amp ของเรามันจะได้ไม่ไม่ไม่ได้เกินไปนะ ตู้นี้ก็มีให้เราครบถ้วนเลยนะอยู่ด้านหลังนะฮะก็ลองไปหาชมกันอีกทีหนึ่งในรูปต่างๆนะครับถึงเวลาที่เราจะต้องเออใช้หูของเราให้มากขึ้นนะฮะนั่นก็คือมาฟังเสียงของมันกันดูว่าเสียงมันเป็นยังไงนะเริ่มจากเสียง clean นะครับ channel clean โอเคนะครับ กลับมาฟัง Tube Screamer ตัวใหญ่กันเป็น Tube Screamer ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ กลับมาฟังว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ง่ายๆมากเลยครับ คุณก็ใช้ใบหูของคุณนะครับ คลิกมันไปให้ on ขึ้นมา แล้วคุณก็จะได้ sound ของ Tube Screamer นะ เรามาฟังกันดู นะนั่นก็คือผมเล่นโดยลักษณะที่เป็น normal อยู่นะฮะ คราวนี้เราลองฟังดูว่าถ้าเกิดเราความดังแค่นี้แล้วเรา boost boost มันขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ น้ำเสียงมัน นี่เป็น normal ของมันอยู่ อ่ะ คราวนี้เราลองมาฟังนะครับว่า Tube Screamer เนี่ยมันทำ sound ได้ใกล้เคียงกับก้อนเล็กจริงๆหรือเปล่านะ โดยที่ผมจะเริ่มให้ทุกคนลองฟังจาก ตอนนี้ผมเปิดไว้เยอะเหมือนกันนะ เราลองมาที่นี่เลยนะครับ ประมาณนี้เลย ลองฟังดูว่า sound มันให้น้ำเสียงยังไงบ้างนะนะก็มีความอุ่นของหลอดเข้ามานะ อาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ที่เราได้ฟัง Tube Screamer ที่เป็นหลอดจริงๆ สิบสอง เอ็กซ์ เซเว่น นะฮะ ต่อไปนะลองเพิ่มมาอีกสักหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะตรงนี้นะครับนะอาจจะตอบสนองน้ำหนักที่เราดีด นะสิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินแน่ๆเลยคือมันมีความใสนะฮะ นะมีความ transparent นะครับทำให้เสียงกีตาร์ของเราเนี่ยคมชัดนะฮะ แล้วก็ได้ความเป็นดนตรีสูงเลยนะครับ อีกสักหน่อยหนึ่งนะนะครับ ประมาณนี้นะครับ บางคนนะมือกีตาร์หลายๆคนนะบางทีก็ต้องเปิด overdrive ของ Tube Screamer เนี่ยถึงขั้นนี้เพื่อจะ boost กับตู้ที่แตกหรือ boost กับเสียง clean นะเดี๋ยวเรามาฟังว่าตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เราเล่นนะครับตู้ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะอาจจะเล่นอย่างนี้สักสามอาทิตย์นะเพื่อจะได้ทำความรู้จักกับมันนะครับหลังจากที่เรารู้จักกับมัน แนบแน่นแล้วนะก็ถึงเวลาที่คุณอาจจะลองหาเอฟเฟกต์ของคุณนะก้อนก้อนอะไรก็ได้นะครับเอามา boost เพิ่มเข้าไปอีกนะสิ่งที่เราจะได้ก็คืออย่างแรกคือเรา boost ตอนที่มันเล่นเป็นเสียง clean อยู่เราเล่น clean tone จากตู้นะ อันนี้เรา boost เข้าไปจาก ฟังก์ชัน clean เราหรือถ้าเกิดว่า เราสามารถที่จะเราเล่นเป็น overdrive ตัวนี้อยู่นะครับ อาจจะลักษณะเหมือนกับว่า อาจจะ crunch หน่อยนะครับ แล้วเราโซโล่เข้าไป ครับผมก็ทุกคนคงได้ฟังแล้วว่านะครับ Tube Screamer Amp นั้นมัน เป็นอย่างไรนะครับ จุดข้อดีของ Tube Screamer ทั้งหมดก็อยู่ในตู้ตู้นี้นะแล้วผมอยากจะบอกว่าแล้วมันเพิ่มหลอดจริงให้กับเราเข้าไปนะแถมมาออกกับลำโพงดีๆด้วยนะเราก็ได้ยิน Tube Screamer ในเวอร์ชันที่มัน เจ๋งขึ้นอีกนะครับ มีหลอดจริงๆนะก็เป็น Amp ที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับสำหรับมือกีตาร์ที่ชอบ sound เนื้อๆตั้งแต่ นะครับบลูส์นะครับไปจนถึงฟิวชั่นนะฮะหรือจะเป็นขาร็อกนะ ก็เหมาะสมนะ หรือว่าถ้าเกิดคุณเป็นเมทัลที่อยากจะ เริ่มศึกษา sound แบบใหม่ๆนะเพื่อยกระดับการเล่นตัวเองให้มันมีความเก๋าขึ้นนะ Amp อย่างนี้ก็จะช่วยให้เรา สร้างความเก๋าให้กับตัวเองได้นะเป็น Amp สำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับเล่นได้ฟังได้นะชวนคุณพ่อมาแจมด้วยนะก็น่าจะสนุกดีแล้วก็สวยงามนะครับก็หวังว่ามันจะ ไปอยู่ในใจของทุกคนนะฮะเหมือนกับที่ผมก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจมากๆนะครับขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับ